คุณอาจไม่รู้ตัว แต่ลึกๆแล้ว คุณอาจมีคุณสมบัติที่ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ และถ้าวันนี้คุณพบว่าตัวเองมีแม้เพียงหนึ่งในห้าสิ่งนี้ นั่นแปลว่า คุณกำลังเดินบนเส้นทางของคนพิเศษ คำถามคือ คุณพร้อมจะค้นหาตัวเองแล้วหรือยัง You might not realize it, but deep down, you may carry extraordinary traits. If you have even one of these five qualities, it means you are already on the path of greatness. The question is, are you ready to discover yourself? ข้อแรก คุณไม่ยอมแพ้ง่าย เวลาคนอื่นล้มแล้วหยุด แต่คุณกลับลุกขึ้นใหม่เสมอ นี่คือพลังที่เงียบ แต่ทรงพลังที่สุดในตัวมนุษย์ เพราะทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นใหม่ โลกจะยอมรับความแข็งแกร่งในตัวคุณมากขึ้น First, you don't give up easily. When others fall and stop, you rise again and again. This is the quiet power, the strongest force in a human being. Every time you rise again, the world respects your strength more. ข้อที่ 2 คุณรักการเรียนรู้ คุณไม่หยุดที่ความรู้เก่า แต่ค้นหาหนังสือใหม่ ฟังเรื่องราวใหม่ เปิดใจเรียนรู้ทุกวัน นี่คือสิ่งที่ทำให้คนไม่ธรรมดาแตกต่างจากคนทั่วไป เพราะพวกเขาไม่เคยหยุดพัฒนาแม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด Second, you love learning. You don't settle for old knowledge. You search for new books, new stories, and keep an open mind every day. This is what separates extraordinary people from the ordinary. They never stop growing, not even on their hardest days. ข้อที่ 3 คุณกล้าที่จะต่าง คุณไม่ทำตามกระแสเพียงเพื่อให้เหมือนคนอื่น คุณกล้าที่จะยืนอยู่บนเส้นทางของตัวเอง แม้มันจะโดดเดี่ยวบ้างในบางครั้ง และนี่คือสัญญาณของผู้นำ ไม่ใช่ผู้ตาม Third, you dare to be different. You don't follow the crowd just to fit in. You dare to stand on your own path, even if it feels lonely sometimes. This is the sign of a leader, not a follower. ข้อที่ 4 คุณมองปัญหาเป็นโอกาส เวลาคนอื่นบ่น คุณกลับถามว่า แล้วเราจะแก้ยังไง นี่คือความคิดของผู้สร้างที่เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นพลัง ทุกครั้งที่คุณหาทางออกได้ คุณกำลังสร้างคุณค่าที่โลกต้องการ Fourth, you see problems as opportunities. While others complain, you ask, "How can we fix this?" This is the mindset of a creator, turning crisis into power. Every time you find a solution, you are creating value the world needs.
ข้อที่ 5 คุณมีหัวใจที่แบ่งปัน คุณพร้อมช่วยเหลือแม้บางครั้งตัวเองก็ยังไม่สมบูรณ์ นี่คือความโคตรรวยที่แท้จริง ไม่ใช่การมีมาก แต่คือการให้มาก และทุกครั้งที่คุณให้ คุณจะได้รับกลับคืนมามากกว่าเดิมเสมอ Fifth, you have a heart that gives. You're willing to help even when you're not perfect yourself. True wealth isn't about having more, but giving more. And every time you give, you always receive more in return. นี่คือ 5 ข้อที่บอกว่า คุณไม่ธรรมดา ถ้าคุณมีแม้เพียงหนึ่งข้อ คุณก็คือคนพิเศษแล้ว และอย่าลืม ความพิเศษของคุณคือของขวัญที่โลกต้องการ คำถามคือ วันนี้คุณเห็นคุณสมบัติข้อไหนในตัวเองบ้าง These are the five traits that prove you are extraordinary. If you have even one, you are already special. And remember, your uniqueness is the gift the world needs. So the question is, which of these do you see in yourself today?